ใช่ไหม ฉันว่าใช่
ลองดู
ชอบ กรอบสนั่นมาก มันคือรสชาติอะไรวะ รู้ตัวว่าเขาโกงราคาเขาไม่มีแปะป้ายราคาข้างหน้า เขาก็เลยแบบอัพราคาเอง มาเที่ยวก็ระวังกันหน่อยเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฮอยอันเมืองมรดกสีวัตตาตอนนี้คือเรากำลังทรหดกันอยู่ทุกคน โอ้ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปนั่งเรือกระด้งอ่ะถึงแล้วเหรอ โอเค thank you เดี๋ยวขอจ่ายตังค์เดี๋ยวมาคุยอีกทีเราจะมานั่งเรือกระด้งซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถ้าคนที่มาฮอยอันต้องมาทำกิจกรรมนี้นะครับทุกคน เพราะว่ามันคือความบันเทิงชนิดหนึ่งค่านั่งเรือคนละ100,000 ดองประมาณ150 บาทไทยไปเดี๋ยวนั่งเรือเสร็จเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน โอเค ตอนแรกพิมพ์ดูในคลิปเขาบอกว่าถึงมันอาจจะดูน่าหวาดเสียว แต่ก็ยังไม่เคยมีใครตกเรือเลยนะคะ
พิมพ์เคยถูกหวยเปล่า
ไม่อยากถูกตอนเนี้ยเรามาดูกันว่าเราจะรอดไหมโอ้ thank you เขาเรียกว่างอปะเอ้ยพิมชอบ อ่ะไทยแลนด์ ตื่นเต้น เราพกกล้องฟิล์มมาด้วยทุกคนของพี่ก้า อ๋อ ก็ว่าทำไมมืด ลืมเปิดเลนส์ พี่โมเอากล้องลงหน่อย 1 2 3โอเค ตอนนี้เราก็ยังอะไรวะกำลังอยู่บนเรือนะครับทุกคน คือหลอกพี่ก้ากับพี่โมให้ขึ้นเรือ ที่นี่ชื่อว่า Coconut Boat หรือว่าภาษาไทยก็จะเรียกเรือกระด้ง เรือตะกร้า เป็นกิจกรรมเด่นๆของที่นี่ พิมเห็นใครมาเขาก็ต้องมานั่ง แต่จริงๆอ่ะ มันก็แอบเสียวอยู่นะ ตอนขึ้นตอนลง มันจะมีจังหวะเสียวกว่านี้อีกทุกคน ดูกัน
อะไรเสียววะ
เอ้ยอย่ารู้เลย อันนี้คือไม่ให้พี่ก้าพี่โมรับรู้อะไรเลย
ไม่รู้จริงๆอันเนี้ย
โอ้ไหนๆก็มาแล้ว มีอะไรให้ลองแล้วก็จะลองให้หมดเลย นี่มีสักอาจจะเกโดอีเมโอ อาจจะอาจจะเน ตึงตึงตึง โอ้
เริ่มแล้วสินะ
โอ้นี่แหละนี่แหละ โอ้ เอาอีกเอาอีกโอ้ มาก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  สงสาร อันนี้ยังเบาๆอันนี้เบาอันนี้คือเบามาก
อันนี้ยังเบาๆอีกเหรอ ทำไมดูสนุกคนเดียววะ
เพราะเราไม่โดนไง <laughs> นี่อยากเขาจะมีเปิดผับกลางน้ำด้วยทุกคน อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวถึงแล้วอย่าถึงแล้ว ถ้าใครอยากจะนั่งเรือกระด้งแบบพิมพ์สามารถติดต่อได้ที่ Facebook โคโค่แฮงนะเดี๋ยวพิมพ์แปะตรงนี้ให้จริงๆมันมีหลายที่ แต่ว่าที่ตรงเนี้ยพิมพ์รู้สึกว่าเขาจัดการดี แล้วถ้าเกิดสมมติเราแบบไปสุ่มเลือกเองอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนโกงอ่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องโกงราคากันค่อนข้างสุดๆเลยนะ ให้ระวังระวังตรงนี้ดีมีคนรีวิวเยอะเฮ้ยมีปูมีปูปูปูมองไม่เห็น
เล็กเกิน
แต่มีปูตัวเล็กๆน้อยๆเต็มเลยทุกคน
Wow. Oh. Oh no. Okay. Oh.
มีหอยด้วยอ่ะพี่เหมือนหอยนางรมเลย
เฮ้ยปูหรือแมงมุมวะน่ะ
เราคนสองคนที่อยู่บนนี้กูแมงมุมทั้งคู่ไอ้นี่เขากำลังให้เราตกปูทุกมีหอยมีปูโอ้โอ้โอ้ดึงไล่เลยเหรอโอ้เอา
เฮ้ย
ขออนุญาตถอดแมสนะครับเราจะได้เห็น react กันแบบจัดเต็ม
แสงดีหน้าสวย
สวยเนาะคนสวยอยู่ที่ไหนก็สวย
เสื้อก็สวย
โอ้ยิ่งใส่เสื้อสวยๆแล้วก็ยิ่งสวย การตกปูครั้งแรกของน้องพิมพ์จะเป็นยังไง เอ้ยกระตะครุบเร็วมาก
เอ๊ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
โอเค นี่ตกปูได้แล้วปล่อยดิ ปูตัวแรกที่น้องพิมพ์ตกได้
จะกลายเป็นตำปูไหมเนี่ย
ไม่ <laughs> แล้วปูมันก็โดนตกตลอดมันไม่รู้หรอวะว่ามันจะโดนตกเห็นปะเห็นปะ
เห็น
มา อยากได้ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อู้
โอ้ตัวใหญ่ชน
เขามีการแย่งชิงอาหารกันเฮ้ยมา
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วโดนปูงำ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 
งำงำงำ งำ โอ้โอ้
เอ้ยเห็นหมดเห็นแล้วจะหนีบหน้าแล้ว
เห็นก็ พี่ก้าได้จังพิมพ์ได้2 ตัวแล้วนะ
ไปได้ห้าตัวแล้ว
อ้าวเขาขิงเหรอ ไหนไหนไหนวู้ อึ๊บอ้าวไม่ถึงตกปูมันก็ยากเหมือนกันเนาะมาสิมันไม่สนใจแล้วอะพี่โมอยากตกปูไหมนานๆทีเรามานะ
ไม่เป็นไรแค่ดูก็สนุกแล้ว
มาแล้ว ตัวเล็กตัวเล็ก ไปแล้ว
มีเรือเทคด้วยเรือเทค
นี่แหละที่พิมพ์บอก เขาเปิดเทคกลางน้ำพร้อมลำโพง ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
โอเค
โอ้พี่หมอ อ๋อคือเขาตกเสร็จแล้วคือเขาให้ปล่อยสู่ธรรมชาตินะไม่ได้ว่าถือว่าเป็นการแบบฆ่าแกงน้องและอย่างเนื้อมันน้อยไหนขอดูหน่อยดิพี่ก้าโอ้ยได้เยอะอ่ะตำไทยใส่ปู
เมื่อกี้บอกว่า
และอย่างเนื้อมันน้อย <laughs> ไม่ได้ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติบุยบุยตุ้มนี่ทุกคนเรากำลังจะถึงจุดไฮไลท์นั่นก็คือผับกลางน้ำ
เขาไม่เปิดเพลงเดียวกันนะ
ว่ะเหมือนข้าวสารไงอยู่ร้านข้างกันแต่เปิดคนละเพลงแล้วก็เปิดดังๆตีกันถ้าเสียงไม่ได้ยินขออภัยด้วยเอาบรรยากาศหรือกันเนาะ เราเอาบ้างไหมถ้าพิมพ์ลุกขึ้นเต้นก็คือเรือจมเลย <laughs> เพราะเต้นกินพื้นที่ เอ้ยถือว่าเจ๋งนะไม่ใช่ใครๆก็จะทำได้นะเนี่ยทุกคน
บรรยากาศก็ชิลอยู่นะ
เออชิลขนาดมาช่วงเวลาที่แดดร่มแล้วนะยังไม่ค่อยร่มเลย โอเค I'm ready. Oh my god อ้าวเวียนหัวมามามาไอ้วันมา โอ้ยเวียนหัวเหมือนกันนะเนี่ยโลกหมุนรอบตัวเองเป็นอย่างนี้สินะพี่โมลองท้ายลองพายเป็นยังไง
ก็หนุกอยู่
ก็หนุกอยู่แล้วการพายเรือเหนื่อยไหม
โอ้ถ้าเราพายไปกลับไปที่เก่าก็เหนื่อยนะ
เออนั่นแหละเขาให้เราพายไปกลับไปที่เก่า พี่ก้า เป็นยังไง ไทยแลนด์สู้ ไทยแลนด์สู้สู้เวียดนามอะไรนะ เวียดนามไทยล่ะ เออ มาถึงเวลาพิมพ์จะออกเรือตามหาทูพีซ พี่ก้าเขาดูชำนาญเนาะ พอแล้วพี่โมกับมาพาย หลังจากเรานั่งเรือร้อนๆเราก็สั่งของหวานมาหนึ่งอย่างมันคืออะไรขึ้นว่าขึ้นชื่อ <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเท่าที่คาดเดาน่าจะมาจากน้ำมะพร้าว มันไม่ใช่น้ำมะพร้าวพี่กล้ากินขิงได้ปะ
น้ำ
มันคือน้ำเหมือนจะขิงอะแต่มันไม่เผ็ดอะมันหวานอะ
นี่คือน้ำขิงเหรอ เออมันคือน้ำกลิ่นขิงอะ
เอ้ยพี่โมกินได้ปะ
ลองจิบก็ได้
มันดูดีนะ มะพร้าวกรอบนั่งเรือเสร็จแล้วมากินน้ำอันนี้สดชื่นมากเลยอะพี่โมต้องลอง
เป็นยังไงเหมือนขิงเหรอ
อ่า
แต่มันไม่เผ็ดมันหวานหอม
หวานแบบแก่ๆ
เหมือนกินหมูผัดขิงแต่ตัวแค่น้ำอ่ะ
พิมชอบนะอันนี้เท่าไหร่วะอ่ะขึ้นราคา
ไม่รู้
ไปกันต่อดีกว่า หลังจากที่เราไปนั่งเรือกระด้งเสร็จแล้วก็นั่งรถมาอีกนิดหนึ่งมาที่ฮอยอันเมืองเก่ามรดกโลกสีมัสตาร์ดถามว่าทำไมถึงสีมัสตาร์ดเพราะว่าบ้านเรือนเขาเนี่ยเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดหมดเลยและพิมพ์แต่งตัวแบบพยายามแต่งตัวที่จะคุมโทนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นี่เทคนิคการแต่งตัวสำหรับคนที่อยากจะเริ่มแต่งตัวแบบง่ายๆ basic เลย 1. เสื้อผ้าสีพื้นๆสีพื้นๆก็คือแบบสีขาวสีดำสี earth tone อะไรเงี้ย 2. กางเกงยีนสักตัวหนึ่งขาสั้นขายาวก็ได้แล้วแต่อย่างวันนี้ที่พิมพ์ match มานี่จังซี่ เสื้อสีพื้นแล้วก็กางเกงยีนแต่แค่พิมพ์เล่น detail โดยการที่มันมีโซ่ขึ้นมาอย่างตัวนี้เป็นโซ่กางเกงยีนก็ match เป็นโซ่
แซ่บ
มันก็เลยได้ look แบบสาวเท่แซ่บๆนิดนึงแล้วก็ช่วงนี้อ้วนขึ้นนั่นแหละก็เลยเอาเสื้อมาปิดแขนดูพรางหุ่นนิดนึงอ๋อลืมเสื้อตัวนี้พิมพ์ได้มาจากร้านยำมิเกาค่ะ เสื้อน่ารักราคาไม่แรงแถมส่งฟรีอีกต่างหากนะคะทุกคนจริงๆเสื้อตัวนี้มีหลายสีมากเลยนะทุกคนไปดูใน IG ได้ชอบตัวไหนก็แคปส่ง direct message นะเอาจริงๆป่ะเดินไปเดินมาก็รู้สึก feel เหมือนข้าวสารมีแบบ street food เรียงรายเอ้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 ยมีทุเรียนด้วยพี่โมเฮ้ย 150,000 K เท่าไหร่วะ
170,000ไม่เหรอนั้น
170,000 K เท่าไหร่วะ
เครื่องคิดเลขครับเครื่องคิดเลขด่วนเครื่องคิดเลข
ก็ถือว่าถูกกว่าไทยปะ
ตีเป็นเงินไทยมา260 บาท
โอเคนะพอๆกันพี่มีสิ่งที่จะเตือนสำหรับคนที่มาเที่ยวเวียดนามนะจริงๆทุกที่ในโลกนี้เราก็ควรจะระมัดระวังหนึ่งกระเป๋าตังค์เก็บดีๆกระจายไว้หลายๆจุดเวลาหายก็จะได้หายแค่จุดเดียวเว้นแต่กระเป๋าหายแล้วเวลามาซื้อของที่เวียดนามอ่ะเราต้องซื้อร้านที่มีป้ายบอกราคาชัดเจนเพราะไม่งั้นสมมติน้ำแก้วนึงอาจจะราคาแค่10 บาทแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีป้ายแล้วเราเป็นนักท่องเที่ยวเราไปถามราคาเขาเงี้ยเขาก็อาจจะบอกว่าแก้วละ50ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงเพราะมันไม่มีป้ายราคาบอกแล้วก็เวลาจ่ายตังค์เตรียมเงินให้พอดีพอดีแล้วก็จ่ายเพราะไม่งั้นเขาอาจจะดับมุบมิบเงินทอนไปเที่ยวกันแต่อย่าไปเครียดมากเครียดมากก็ไม่สนุกเรามาเที่ยวให้สนุกเนาะ Beef this beef เอาไหมเอาอันนี้อันหนึ่งมันคือ
บอหนึ่ง
Bò nướng cũng lá cải.
ชื่อคน
นั่นแหละ150,000 วอน this one
150,000
เหมือนคนรวยอ่ะกินข้าวมื้อละแสนรอพระอาทิตย์ตกกำลังดีเลยอะไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ต้องรีบเดินเพราะว่าแสงจะหมดถ้าวันไหนที่เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเขาจะมีปล่อยกระทงลงแม่น้ำด้วยไม่รู้วันนี้ใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็อ่ะขึ้นภาพอินเสิร์ต <laughs> ดูดีนะแต่ว่ากินยังไงก่อน
จำแต่ที่เรียนมาไง
เรียนจากนิโคนะ
อ่า
อีฉันก็ไม่รู้ว่ากินยังไงนะ หรือเปล่าไม่รู้อันนี้คืออะไรน้ำปลาเหรอ น้ำปลาก่อนอื่นกินก่อนเลยหิว ใช่ไหมฉันว่าใช่
ลองดู
เราต้องทำเซียนเหมือนเรียนมาทุกคนเราอย่าทำตัวเป็นแบบกินไม่เป็นทั้งที่จริงๆแล้วก็กินไม่เป็นนั่นแหละคนเวียดนามเขาจะเน้นผักเนาะถ้าเกิดใครสาย healthy อ่ะหรือแบบชอบกินผักอ่ะมาเวียดนามคือคุ้มเลยแล้วร้านนี้คือเราก็เดินมาแบบงงๆเจอร้านไหนนะกินก็กินแต่ว่ามันก็อยู่ในโซนนี้นี่แหละเขาต้องจิ้มใช่ไหมขอลองจิ้มน้ำจิ้มเปล่าๆก่อน เหมือนน้ำจิ้มไก่ รสชาติก็น้ำจิ้มไก่ <laughs> แต่อร่อยเดี๋ยวขอลองแบบผสมพริก เอาผักหล่น
อร่อย
เหมือนความเค็มๆของเนื้อพอมันไปกินกับไอ้น้ำจิ้มที่แบบหวานๆหน่อยแล้วก็มีผักมีกลิ่นๆหน่อยเข้ากันแบบประหลาดใจไม่จิ้มแบบเผ็ดอร่อยกว่า ชอบเอ้ยพิมแอบเห็นว่าเขามีกระทงนะ แสดงว่าวันนี้อาจจะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเฮ้ยลอง
หาข้อมูลมาละบ่อเนืองที่เรากินกันเนี่ยมันคือเนื้อย่างสมุนไพรมันเป็นอาหารเชิงพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับแก้มบ้านเขา
อ๋อเหรอ
ไว้กินง่ายๆแต่มันกินแล้วเขาบอกว่าจะหยุดไม่อยู่ต้นฉบับเขาบอกมานะ
เบียร์ต้องมาแล้วเบียร์ที่เวียดนามถูกมากขวดละ15 บาทถูกแบบโคตรถูก
อร่อย
อร่อยจริงอร่อยจังเลยอ่ะ และนี่คือสะพานญี่ปุ่น คือคนญี่ปุ่นที่เขาเคยอาศัยอยู่ที่เนี่ยเขามาสร้างไว้แล้วพิมพ์สนใจสิ่งนี้มากเลยว่ามันคืออะไรมันดูเหมือนโมจิแต่เขาไม่ยอมติดใต้ราคาเราก็เลยไม่อยากเสี่ยงโดนโกงราคาคนเต็มมากเลยดูดิ ตอนแรกก็กะว่าเราคงจะได้ถ่ายรูปชิคๆคูลๆโอ้ไม่ได้ถ่ายแน่ๆเลยคนเยอะ
โอ้โหคนมหาศาล
ตอนนี้พิมกำลังตามหาร้าน Window ไอศครีมเห็นเขาบอกว่าเป็นร้านไอติม homemade ที่อร่อยมากทุกคนต้องลองอ่ะพิมกำลังจะไปหาลองอยู่ถึงแล้วทุกคนพอเจอไอสะพานญี่ปุ่นใช่ไหมเราเดินตรงมาอีกนิดหนึ่งอยู่นี่ อยากกินรสอะไรกันครับ
เฟอร์รารี่
ไปหากินเองนะ <laughs> ราคา1สกู๊ป 22,000 ดอง
เอาวานิลาครับ
เกลือทะเล
เฮ้ย
คาราเมลเอา
Sea salt caramel one scoop vanilla one scoop and mint chocolate chip โอเคโอ้ยยังร้อนเลย Sea caramel ค่ะพี่ก้า
โอ้ให้บิมลองชิมก่อน
<laughs>
รู้จักยูนิคอร์นนะ
จ่ายตังค์ก่อนไหม
จ่ายตังค์ก่อน
66,000
กินเลยกินเลย
สรุปให้กินเลยไหม
กินเลยดิละลายแล้วละลายแล้วโอ้
หยดแล้วหยด
หยดหมดแล้ว เฮ้ยทำ
เฮ้ย
ไมดานังมีแต่ของอร่อยวะทุกคน
มันเป็นวานิลาที่
คิดนานจัง
พี่สตันไปเลย
สตันเลยอ่ะมันไม่มีในไทยอ่ะ
<laughs> มันเป็นยังไงอะ
วานิลาคาราเมลแล้วก็เหมือนโรยเกลือเป็นไอติมเค็มอ่ะไทยไม่มีอ่ะน้ำโมลองฮะ
ไม่เหมือนหน้าหมาป่ะ
ไม่อันนี้อร่อยกว่ามันหอมหอมบางอย่าง
ไม่เหมือน
เออมันหอมกว่ามันเหมือนนมอัดเม็ดเลย
มันมี feel หอมหอมแบบนั้น
นู่นได้แล้วได้แล้ว
พี่โมอันนี้คือ mint choco chip อุ้ยอร่อยเป็นไงขอวานิลาหน่อยดิ
And choco chip กินซีคาราเมลดีกว่า
อันนี้อร่อยสุดเลยของพี่ก้า
โอเคคืน
ใครอยากลองก็มาลองได้
ก่อนกดคัดเป็นยูนิคอร์นให้ดูหน่อย
อยากเห็นยูนิคอร์น3หัวป่ะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs>
นี่ทุกคนเขามีสายไหมด้วย หน้าตาน่ารักสีน่ารักเหมือนสีท้องฟ้าเลย มันมีอีกร้านหนึ่งทุกคนเป็นน้ำดอกบัวสมุนไพรที่เลื่องลือกันในกลุ่มเที่ยวเวียดนาม และนี่ก็คือร้านน้ำดอกบัวเราต้องไปต่อคิวคนเยอะมากมันไม่ได้ฮิตแค่เฉพาะแบบต่างชาตินะคนเวียดนามเขาก็แบบมาซื้อถ่ายรูปลงกันนะคนเยอะมาก
Bao nhiêu ấy? Năm này là 5 6 đúng không? 5. Hai cái này mới là
ไม่ชินคนลุก
Mỗi tầm 10.000 lẻ thôi.
สุดปัง
เขามีขายอย่างอื่นเลย
เขามีเฝอมีอะไรด้วยแต่ว่าเหมือนไอ้น้ำดอกบัวเนี่ยเด่นสุด Thank you ได้มาแล้ว หามุมกินแป๊บหนึ่ง 15,000 ดอง แต่พิมพ์ชอบตรงที่ว่าเขาแทบจะไม่ใช้พลาสติกเลยนะ หลอดก็เป็นแบบน่าจะไม้ไผ่ แล้วเขาจัดแบบน่ารัก มีดอกกีบดอกบงดอกบัว ชิมแป๊บ น้ำมันมีความแบบ herb ทุกคน มีความแบบหวานน้อยๆ แล้วก็มีความปลาแรมเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวๆอ่ะ โอ้ยแต่พิมพ์ชอบ ไปเดินต่อ ร้านนี้คือพิซซ่าเวียดนามชื่อภาษาเวียดนามคือ <laughs> ราคา 20,000 ดองนะ เขาทำเร็วอยู่นะ ตอนแรกเห็นว่าแบบคนมามุงเยอะคิดว่าจะรอคิวนาน แต่ว่าทำเร็วอยู่นะ What is this name?
Bánh tráng.
บางจาง
Yeah, rice paper.
อ๋อโอเค Thank you. ร้อนมาก ใครมาเที่ยวทำใจหน่อย ทุกคนมันจะเยอะแล้ววุ่นวาย และยิ่งดึกยิ่งเยอะนี่เขาเรียกว่าบันเจ้าหรืออะไรนั่นแหละ ลองชิม 20,000 ดอง 30 บาททุกคนไม่แรง
เฮ้ยแสงดีตรงนี้ขยับมาขยับมา
กรอบสนั่นมาก โอ้ร้อน อร่อย อันนี้ก็อร่อยอีกแล้วอะ feel เหมือนทาโกยากิในเวอร์ชันที่กรอบ รสชาติมัน feel นั้น
ไส้มันคืออะไร
พี่ไม่แน่ใจว่ะ แต่มันเหมือนมีหอมเจียว มีกุ้งแห้งเหรอ แล้วก็มีต้นหอมประมาณนี้ที่เห็นแล้วรู้จัก โอ้ยอร่อย แต่ร้อนมากเลย นี่ เฮ้ยดูดีนะ พี่แกลองกินไหม
อร่อยไหมให้คะแนนเท่าไหร่
ส่วนตัวรู้สึกชอบ เต็ม10ให้7
โอเคถือว่าเป็นของกินถูกปากสินะ
คือตั้งแต่มาที่เวียดนามอะเจอแต่ของอร่อย อาจจะเพราะว่าสเปคเราชอบรสชาติแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าร้านอื่นอร่อยไหม แต่ร้านตะเกียพิมรู้สึกพิมชอบ อร่อยไหม
อร่อย
เดินต่อ และนี่คือไฮไลท์ของฮอยอัน ใครมาแล้วไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับโคมไฟถือว่ามาไม่ถึงดึง ไปถ่ายรูป อันนี้คือโซน night market ที่ฮอยอัน นี่ตลอดทั้งสายนี้เลย
มีป้าย
นี่ไปอยู่นี่ ก่อนอื่นถ่ายรูปก่อน
หมายถึงนะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ผมสินะ โอเคหนึ่งสองครึ่งตัวนะหนึ่งสอง
ตะกี้ไปถ่ายรูปมาแอบหงุดหงิดจ่ายเงินไป10,000 ดองใช่ไหมพี่เราก็คิดว่าถ่ายรูปยังไงได้ถ่ายได้แค่ 2-3 แชะไล่ออกโดนไล่แล้วพี่โมก็บอกว่าเขาไม่เก็บคนเวียดนามแต่เขาเก็บเงินกับชาวต่างชาติ เตือนไว้นะครับทุกคนสำหรับใครมาแล้วก็พิมก็มาเดินโซน street food แล้วก็เจอสิ่งนี้เยอะใหญ่มาก
อย่างกับของปลอม
โอ้ไซส์ใหญ่60,000 ดองไซส์เล็ก50,000 ดองแล้วก็ซื้อหมูปิ้งใบชะพู ราคา 20,000 ดองแล้วเขาก็มาปิ้งให้ใหม่ทาซอสอะไรด้วยนะ
20,000
โอ้แม่ค้าที่นี่พูดเกาหลีได้นะ
มาที่ซอยโยมาเลย
ได้เรียบร้อยเขาให้มาแบบนี้จึ๊งเหมือนเขาแถมพริกหยวกให้เหรอ
พริกหยวกหรือก้านบัว
ใช่
ไม่ใช่ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบลองชิมแบบยังไม่จิ้มอันนี้คือปลาหมึกดูดีอยู่นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องมี
อันนี้น้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยมันกรอบๆดีนะ หวานหวานเผ็ดนิดนึงเค็มบางๆมันคือรสชาติอะไรวะลองกินไหม
แป๊บๆเดี๋ยวนี้จะไปถือกล้อง
เฮ้ยหมา มองไปข้างล่าง เฮ้ยตกใจ
ระวังโดนกินนะลูก <laughs> ลองแบบยังไม่จิ้มก่อนหรือกัน
เหมือนไส้ย่างเลย
กรอบกรึบแต่แอบเหนียวเคี้ยวยากกลืนยากนิดนึงเป็นไง
ต้องการซีฟู้ด
ลองกินกับอันนี้
ต้องการซีฟู้ดไม่เข้ากันอ่ะ
อันนี้หมูห่อใบชะพู ยังไม่ค่อยไอในคลิปกินให้ยับตอนร้านแรกอะอร่อยกว่ายังรู้สึกว่านี้ยังไม่ค่อย
งาม
กินน้ำจิ้มแล้วอร่อยขึ้น
เอาแกมgì anh?
เอาช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลตดิ
เอาช็อกโกแลตก่อน เรามาเจอไอติมหลอดแท่งละ 5,000 ดอง2 อัน 10,000 ดอง2 อัน15 บาทพอครบยัง หมา
หมา ทำไมเราเซอร์ไพรส์กับการเจอหมาวะ
เราตื่นเต้นกับการเจอหมาที่เวียดนามอ่ะ
คือตั้งแต่มาที่เวียดนามคุยกันว่าเราไม่ได้เจอหมาหรือแมวเลยสักตัวเราก็คุยกับพี่คนขับว่าที่นี่เขามีแบบการกินเนื้อหมาไหมเขาบอกว่ามีนี่ก็อ๋อนี่คือเหตุผลที่เราไม่เจอหมากัน <laughs> อันนี้คือรสทุเรียน ใช้ได้นะเอ้ยอร่อยอร่อยไหม
อร่อยกว่า5 บาทที่ไทยอีก
จริงเหรอ5 บาทไทยมันไม่มีช็อกโกแลตอ่ะขอลองมัน
แต่มันเป็นน้ำแดงไง
เป็น 5,000 ดองที่โคตรดีพี่ก้าอยากกินอะไรเปล่า
จริงๆอ่ะสนใจอันขวาอันยาวๆอ่ะ
เอาดิ
How much 40,000
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
40,000
โอเค thank you
งั้น 30,000
เขา
เหลือ30,000เอาไหม
ตะกี้เขาบอกเท่าไหร่นะ
ตอนแรก40,000ตอนนี้เรา30,000 30,000ก็จะประมาณ45 บาท
ตอนแรกที่ไม่เอาบอกว่ารู้ตัวว่าเขาโกงราคาก็เลยยังไม่อยากเอาอยากกินหรือเปล่าถ้าเธออยากกินก็ซื้อ
เอาไหมก็โอเคอ่ะ
ถ้าไหว
เอาตังไป
อยากลอง
อย่างที่พิมพ์บอกเขาไม่มีแปะป้ายราคาข้างหน้าเขาก็เลยแบบอัพราคาเองมาเที่ยวก็ระวังกันหน่อยเนาะ นี่ได้มาแล้วเป็นอย่างนี้
น้ำจิ้มเขาด่วนหวานแน่ๆเลย
เฮ้ยเหมือนน้ำจิ้มข้าวหมกไก่เลย
มันก็อร่อยดี
หรอ
เดี๋ยว
หวานหวานแต่ก็โอเค What is this name? This name เวียดนาม
Yeah. Vietnamese bánh dừa nướng.
ใบสื่อหนึ่ง
Yeah.
50อ๋อ
Two.
ชุด
Yeah, 50, 30, 20. Thank you.
อุ้ยร้อนมากเลยอ่ะ เขาราดซอสอะไรด้วยไม่รู้อ่ะทุกคนลองดู แป้งนุ่มๆมีมะพร้าวมีถั่วแล้วก็ราดซอสเหมือนเป็นนมข้นหวานกับช็อกโกแลต ฝากหน่อยไม่ถูกจริต <laughs> มันเป็นธัญพืชอะพิมไม่ค่อยชอบ
เราดูอันนี้กันยังไง
Thank you. 50 for two.
อันนี้พิมรู้สึกว่ามันเหมือนโรตีบ้านเราลองดูว่าเป็นยังไง
นี่
โรตี feel แบบว่ากล้วยเชื่อมที่เอามาใส่ในโรตีบ้านเราที่แป้งโรตีแบบแอบเหนียวๆนิดนึงแต่ก็โอเคมีน้ำอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
โอ้มีราคา
Can you recommend?
One and one and one. Yeah. One. Okay.
แก้วละ20,000 ดองแก้วละ30 บาท
ปกติอยู่กรุงเทพกินแก้วน้ำแก้วละ20 บาทเองอะ
ตอนนี้กินแก้วแบบ20,000
เออ
อ๋อ โอ้คนรวยๆอย่างเรากินน้ำแก้วละ20,000 20,000 ดอง <laughs> ได้มาแล้วหนึ่งแก้วหน้าตาเป็นอย่างงี้มันมีส้มจี๊ดแล้วก็มีสมุนไพรมีพุทราจีนมีใดๆลองดู เดี๋ยวนะ เอ้ยดีนะหวานเบาๆเปรี้ยวเบาๆ เฮ้ยชอบชอบชอบ ลองกินไหมพี่กาน่าจะกินได้
มันคือน้ำตัวอะไรนะ
อันที่สอง
หวานหวานไม่เปรี้ยวเลยสดชื่นง่ายๆ
ชอบชอบลองไหมพี่โมลอง
เฮ้ยดีช่วงนี้กำลังติดชามะนาว
Feel นั้นนะแต่มันไม่เปรี้ยวมันหอมๆสดชื่นสดชื่นมะนาวแบบส้มจี๊ดเบาๆเอาเลยมีแก้ว
หมดแล้วเนี่ย
<laughs> อีกแก้วหนึ่ง feel น้ำกระเจี๊ยบที่แบบมีความสดชื่นมะนาวขึ้นมานิดนึงหอมๆโอ้แต่พิมชอบอันนี้มากกว่าอันนี้ชื่ออะไรนะคือ <laughs> ทำครัวอะไรวะอ่านไม่ออก
Herbal Tea เนี่ย
นั่นแหละ Herbal Tea สำหรับฮอยอันเมืองมรดกโลกสีมัตตาดเอาจริงๆป้าของกินหลายๆอย่างอะราคาไม่แรงแล้วรสชาติคือถูกปากคนไทยจะเหมาลงคนไทยได้ไหมถูกปากพิมพ์หรือกันแล้วของกินที่ชอบที่สุดอะสำหรับพี่โมคืออันไหน
เนื้อ150,000กับน้ำแก้วนี้
ทางพี่ก้า
ชอบไอติมครับไอติมเกลือ
แสดงว่าพี่ก้าชอบกินก็คือไอติมร้าน Windows Ice Cream สำหรับพิมพิมชอบเหมือนพี่โมเป๊ะเลยรู้สึกว่าทั้งสองอันคืออร่อยและคุ้มค่าสำหรับพิมนะแล้วก็ถ้าณตอนนี้ที่พิมมามันเหมือนเป็นช่วงที่แบบเพิ่งเริ่มเปิดประเทศคนค่อนข้างจะเยอะแล้วยิ่งเป็นวันศุกร์แห่งชาติอีกคนเยอะมากมากๆสุดๆส่วนไอ้เรือกระด้งพิมว่าก็โอเคนะสำหรับคนที่อยากมี activity อะไรทำแต่ว่าข้อเสียเดียวคือร้อนร้อนสุดๆหลายๆช่องเขาก็จะพามาเที่ยวฮอยอันตอนกลางวันใช่ไหมพิมก็เลยพามาเที่ยวตอนกลางคืนมั่งไม่ใช่อะไรหรอกข้ออ้างมาสาย ถ้าเกิดใครจะมาข้อควรระวังเลยก็คือกระเป๋ามีโจรมิจฉาชีพก็มีแล้วก็พวกแม่ค้าทั้งหลายที่จะชอบบวกเงินเพิ่มนะคะทุกคนอันนี้คือด้วยความเป็นห่วงจริงๆเพราะเราโดนมากับตัวแล้วถ้าเกิดตรงนี้พิมไม่รู้ว่าวันที่ทุกคนมาตรงนี้ยังจะมีอยู่ไหมตรงนี้ถ่ายฟรีนะคะไม่ต้องไปเสียเงินให้กับไอ้พวกแม่ค้าประมาณนี้ถ้าเกิดใครมาก็ดูแลตัวเองดีๆระวังเงินระวังกระเป๋าตังค์แล้วก็เจอราคาที่ไม่มีป้ายพูดเลยว่าต้องต่ออย่าเกรงใจเราต้องต่อนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป จริงๆถ้ามาตอนกลางวันมันจะ ได้ถ่ายรูปสวยกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันไป